นี่เป็นบรรยากาศที่แก่งคุดคูนะจะเป็นอย่างนี้ครับบรรยากาศนะครับก็จะมีเรือวิ่ง นะครับมันนี่ฝั่งลาว นะเนี่ยเขาเรียกแก่งคุดคูแบบนี้นะผู้ชมบางคนไม่รู้จักนะแก่งคุดคูเขาตรงเนี้ยเขาเรียกแก่งคุดคู นะครับร้านอาหารแก่งคุดคูเห็นไหม ตรงนี้แต่เนี้ยฝนตกแล้วไม่คุดคูแล้วครับ <coughs> นี่มีหลวงพระบางนะตอนนี้จะเป็นหลวงพระหนาอยู่อยู่ไกลเก่งหนายังไม่บางครับใกล้ๆก็จะบาง นะแก่งคุดคูไม่มีอะไรนะบางคนมา ต้องอธิบายให้ชัด เห็นไหม